ตมันคืออะไรเขาบอกว่าคือศิลปะการต่อสู้ที่สามารถ สามารถ ฆ่าสิงโตได้ด้วยมือเปล่าโอ้โหขนาดนั้นเลยผมดูเฮ้ยขนาดนั้นเลยวะ ผมดูผมก็ใช่วะผมก็พยายามไปหา เทปดู พอดูแล้วก็รู้สึกประทับใจไงคือเวลาเครียดๆเนี่ยเวลาเราเหงาเหงาเนี่ยไปเปิดดูเออมันคลายเครียดได้มันสร้างรอยยิ้มรอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วคือลองแนะนำใครเครียดๆลองดู ลอง search เข้าไปดูโบกตอเวลาเขาสู้กัน ที่เขาจะเต้นน้องแนงน้องแนงเต้นไม่หยุดไม่ค่อยออกอาวุธเต้นกันอยู่ครับ ผมก็งงมันฆ่าสิงโตได้ยังไง แล้วประเด็นคือเนี่ยฆ่าสิงโตได้ด้วยมือเปล่าเขาเรียกมวยฆ่าสิงโต แต่ภูมิภาคอาเซียน ไม่มีสิงโต แล้วไปฆ่าตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมก็สงสัยหรือว่าก่อนหน้านี้ในในภูมิภาคอาเซียนมีสิงโตแต่อาจจะสูญพันธุ์ด้วยโบกต ถูกวิชาโบกตสังหารหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะผมก็สนใจเฮ้ยมันคืออะไรวะอะไรประมาณนี้ มันดูแล้วมันมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือไง โบกตเนี่ยเขาจะมีปรมาจารย์เขาด้วยนะ ชื่อว่าซานกิมซอนอ่าเป็นคนแคนโบเดียที่ชื่อมันจะไปคล้ายๆคนเกาหลียังไงไม่ทราบไม่รู้สายพันธุ์นั้นแน่ชัด ปรมปรมาจารย์ซานกิมซอเนี่ยผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาฆ่าสิงโตด้วยมือเปล่าเนี่ยเขาว่ากันว่ามีท่าไม้ตายเป็นร้อยท่าเลย ท่าที่สามารถ กำราบแม้แต่สิงโตได้เนี่ย แล้วเขาว่าว่าปรมาจารย์ซานกิมซอคนนี้เก่งมาก ชีวิตไม่เคยแพ้ใครเลยโอ้โหสุดยอดเพราะเขาไม่เคยสู้กับใคร ผมก็งง ไม่เคยต่อกรกับใครเลยก็เลยไม่เคยแพ้ใคร ปัญหามีว่าปรมาจารย์ซานกิมซอผู้นี้เนี่ยไปลั่นวาจานะ บอกว่า ศิลปะการต่อสู้ของไทยนั่นคือมวยไทยเนี่ยไปลอกเลียนแบบเขามาประมาณนี้ก็เลยมีการประเด็นถกเถียงกันเนี่ยมากมายเนี่ยตอนนี้เป็นประเด็นขึ้นมาว่าเขาพูดอย่างนี้ได้ยังไง มวยไทยเราเนี่ย คือว่าเราเราเราจำความได้เราก็รู้แล้วมันมีมวยไทยมันมีมาอย่างยาวนานประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นร้อยร้อยปีเลยประวัติศาสตร์เนี่ย โอ้โหอย่าให้ต้องพูดเลยมวยไทยเก่าแก่ยาวนานเนี่ยแม่ไม้มวยไทยเลยมีทุกสิ่งทุกอย่างมายาวนานการจัดแข่งขันนี่มีมาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว มาวันใดวันหนึ่งเขาบอกว่าเราไปเลียนแบบเขาเนี่ย
อืม
มันจะเป็นไปได้ยังไง อ่าพอ บกตถูกขึ้นทะเบียนยูเนสโกเท่านั้นแหละวุ่นวายเรื่องเลยวุ่นวาย ก่อนหน้านี้การจัดมวยแบบว่าแข่งขันบนเวทีแบบถ่ายทอดสดอะ แคนโบเดียเขาก็มีอยู่แล้ว
อ่า
ก็คือเขาเรียกว่าประดันเสรี
อืม
ก็คือว่าจัดมวยชกถ่ายทอดสดประดันประดันแปลว่าการต่อสู้เสรีก็คืออิสระคือการต่อสู้อิสระอะไรประมาณนี้ พอวันหนึ่งเนี่ยพอบกตขึ้นยูเนสโกขึ้นไปเป็นยูเนสโกปุ๊บ เปลี่ยนเลยประดันเสรีเปลี่ยนมาเป็นกุนขแม
อืม
กุนก็แปลว่าต่อสู้ขแมก็แปลว่าเขมรนั่นแหละ การกุนขแมซะงั้นเปลี่ยนเป็นกุนขแมซะงั้นเราก็งงมันมาจากไหนว่ากุนขแม